สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ วันนี้ก็จะเอาควายเข้าไปเลี้ยงตี้แปลงเล็มเหมือนเก่าครับ แต่จะตัดฮวงหญ้าเนเปียครับ แล้วก็เผี้ยวตวย เผี้ยวตี้มันอุกๆ ออกครับ ตรงท้องก็เหมือนจะมีก๋านเป๋นสัดครับ มีตั๋วปู้ติด ก้ำติดอยู่ แต่ก็คงบ่ใจ้วันนี้เตื้อครับ คาราบาวติดอยู่ อากาศมันเย็นครับวันนี้ ช่วงนี้ฝนตก ถุงเงินก็ดีขึ้นนักแล้วครับ สภาพร่างกายวิ่งได้ละ มันจะวิ่งละ ไปละ จ๋นกั๋นละ ตั๋วปู้หลายตั๋วครับ นาก็ยังปลูกบ่แล้วเลย เหลือสี่ห้าบิ่ง เป๋นบิ่งน้อยๆ ครับ นี่ก็จะเปิดเข้าไปตางในครับ จิ๋มยังบ่บวมแต๊เลยครับ มาตางท้อง หญ้าตกตั๋ว เสียดก้ำ ไปแล้วไป ไปเร็ว ไป เข้าไป ไป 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 เข้าไป น่าจะภายในเดือนนี้นะครับ ถึงจะได้ผสมถุงทองนะ แม่หนุนก็จะเป็นคิวต่อไปครับ ควายมันจะกลับสัดเร็ว มันจะหื้อลูกแบบปีต่อปีเลย ปีละหนึ่งลูกเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวคือแม่หนุนนี่หื้อลูกตั๋วปู้อย่างเดียวเลย <coughs> บ่คั่นตั๋วแม่สักตั๋วครับ พูดละ หญ้าก็ยาวเร็วอยู่ครับ หญ้าในแปลงหญ้าเนี่ย ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอนครับ มีโอกาสเนี่ย มีโอกาสทำก็ทำให้มันดีครับ ทำงานก็ทำให้เต็มที่ครับ นี่ก็จะเก็บหญ้าตอนนั้นออกมาครับ ตี้มันอุกๆ นี่ เป๋นหนามครับ ปริมาณหญ้าก็ถือว่าได้นักอยู่ครับ แน่นอยู่ ก็ทำแปลงหญ้าเนเปียต่อไป ต้นสูงครับ หญ้าเนเปียนี่ ก็จะเก็บหญ้าเนเปียแล้วก็ตัดหญ้ามันนี่เป๋นปุ๋ยไปเลย จะบ่มีก๋านขนออกขว้างครับ มันเป๋นปุ๋ยหญ้าไป ถุงเงินก็สภาพใก้จะสมบูรณ์แล้วครับ ใก้จะปกติละ เป๋นโรค เป๋นไข้นี่มันจะใจ๊เวลาอยู่สักประมาณอาทิตย์นึ่งครับ มันถึงจะฟื้นตั๋ว นี่ชอบเปรียบคนอื่น โรคไข้ ไข้ขา ไข้ 3 วัน แล้วก็ตอนนี้มันก็มีบวกเข้ามา มันก็คือลัมปีสกินครับ มันจะเป๋นนักๆ สำหรับงัวเลยแหละ อันตรายครับ <coughs> ไข้มาโตออกไปนี่ ไข้มาโตไปได้จะใด แต่ว่าผมก็เลี้ยงอยู่นะ น่าจะควายน้อยครับ โตไปนี่ ช่วงนี้บ่มีเวลาเอาเครื่องช็อตมาเล่นกับมันเตื้อครับ นี่มาดูถุงท้องหน่อยครับ ควายนี่ก็เป๋นสัตว์ก็คล้ายๆ กับงัวเหมือนกั๋นครับ แต่มันบ่ฮ้อง มีเมือกออก จิ๋มบวมเหมือนกั๋น น่าจะยังครับ ยังบ่ตันเป๋นเตื้อ มันจะแหมหลายวันอยู่ครับ <coughs> เพียงแต่ตั๋วปู้มันมั่วครับ เอาคาราบาวคิดมันเนาะ เป๋นฮอยเลย เดี๋ยวถ้ามีงบประมาณก็จะขายตั๋วปู้ออกหมดเลยครับ <laughs> ขายฮอมกั๋นครับ แล้วก็เอาไปซื้อตั๋วปู้สายเลือดอื่นมา คือมันอยู่คนละสายเลือดครับ มันจะได้บ่เกิดเลือดชิด <coughs> ขายลูกแม่หนุนออกหมดครับ เป๋นลูกปู้ นั่น จนกั๋นแหมละ นั่น คาราบาวนี่มันทำซ่านะ <laughs> อาจจะได้ขายก่อนครับ เลี้ยงควายก็ต้องคัดครับ เลี้ยงวัวก็ต้องคัดเหมือนกั๋น ถ้าเก็บตั๋วตี้มีปัญหาไว้ มันก็จะสร้างปัญหาหื้อเฮาคอยแก้หื้อตลอดครับ มันจะเลี้ยงแบบบ่ม่วนละ บ่มีความสุขครับในก๋านเลี้ยง <coughs> ควายนี่มันบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องก๋านกิ๋นหญ้าครับ เล็มหญ้า กิ๋นหญ้า หญ้าแบบไหนก็กิ๋นได้ เล็มได้ นั่น <coughs> เดี๋ยวต้องติดเจือกครับ ติดเจือกใส่ดังมันไปตลอด ถ้าไอ้ก้ำซวกนี่มันโดนไปละ นี่ก้ำมันบ่ซวกครับ ก้ำมันค่อนข้างจะเฉยนะ เฉยๆ เลยแหละ เฉยๆ กับงัว บ่เกยจนงัวครับ งัวตั๋วแม่นี่มันบ่เกยจนเลย เลี้ยงตวยกั๋น ป่อยตวยกั๋นได้สบายครับ <coughs> งัวตั๋วปู้มันก็จนเฉพาะตั๋วใหญ่ครับ ผมขายตั๋วใหญ่ออกไปแล้ว มันก็บ่เกยจนตั๋วน้อยเลยครับ แต่คาราบาวนี่มันจะจนงัวหมดเลย แต่ต้องแยกเอาไปเลี้ยงตี้อื่นครับ มันจะเอาไปไว้บ้านครับ ตั๋วเดียวเนี่ย <coughs> เลี้ยงหื้อมันตั๋วใหญ่ครับ ได้ราคาก็ขาย <coughs> แถวบ้านก็หญ้านักครับ ป่อยมันเดินเล็ม ป่อยมันย่ำหญ้าตวยครับ หญ้าจะใดมันก็กิ๋นหมดครับควาย แล้วก็จะตัดหญ้าเนเปียไปหื้อในคอก มันสาแล้วนะ <coughs> ไอ้ก้ำก็เดินหนีอะ <coughs> มันได้ใจ๋ครับ เวลาอยู่ในคอกเนี่ย ก้ำจะโดนมัด มันเนี่ย แม่มันเป๋นตั๋วอย่างตี้บ่ดีหื้อผ่อครับ คนก็เหมือนกั๋น ถ้าไปเฮียนแบบในสิ่งตี้บ่ดี <coughs> ก็จะกระทำแต่สิ่งตี้บ่ดีครับ ควายก็เช่นกั๋น ปล่อยมันลงไปเต็มตี้ก่อน ก็ช่วงนี้จะไปลืมสังเกตอาก๋านงัวควายครับ เฮ้ย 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 หายแล้วซ่านะ ไป ตั๋วน้อยมันนี่แหละ ชอบปาตั๋วใหญ่ลง ไป เอาไป เร็ว ล่ำบึกเลย ฮะ เริ่มบ่ค่อยวิ่งหนีแล้วครับ ป้อนหญ้า ช่วงนี้ตัดหญ้าเนเปียไป ป้อนหญ้าหื้อในคอกครับ เริ่มกุ้นละ <coughs> แม่มันขางครับ แม่มันบ่หื้อเล่นกับคน เวลาผมเข้าไปเล่นในคอก แม่มันก็จะจนหื้อลูกมันไปตี้อื่นเลย <laughs> ตรงท้องนี่มันหวง หวงขนาดเลย เพราะว่าผมเกยยับลูกมัน กอกยาถ่ายครับ <laughs> มันหัน แม่มันหัน แม่มันหันแล้วมันขางครับ กอกยาถ่ายยากครับ <coughs> ก็ยังแห่อยู่ครับ แต่อยู่ในคอกนี่บ่ค่อยแห่แบบแต่ก่อนละ แต่ก่อนนี่วิ่งจนคอกเลย กั๋วขนาดนั้น ได้หญ้าเขียวๆ ครับ <coughs> เอาละครับ เดี๋ยวผมขอตั๋วไปตัดหญ้ามันก่อน ต๋อนบ่ายก็จะเอาใส่ในคอกหื้อครับ ช่วงนี้ก็ฝากนกเอี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ